ตัวนี้ได้
อ่า
คือห้ามมาตรงท่อเนาะ
ครับ มาตัวนี้มันในท่อตัวนี้มันโยกได้ไงเกิดที่ว่ามันในลวกมัน แล้วไม่มีทางแก้เลย
เนี่ย
ครับเชื่อมก็เชื่อม
ยาก
น้ำอันนี้
ครับ ยาก
ใช่นั่นไหม
ตัวไอ้มันเป็นสแตนเลส
ได้หมดได้หมด
ใช่ไหม
นี่ข้างหลัง แพ้เอาน้ำยาให้
เอามากูดอ่ะเนี่ย
แพ้น้ำยาให้พี่ใช้ที่
อันนี้น้ำยาอะไรเนี่ย
อันไหนลูก ได้
ได้ไหม โอ้ยไข่มัดหูหนูอ่ะ หูอ่ะหูอ่ะ
แพ้ว่าถ่ายอยู่แพ้ วางไหมถ่ายวิดีโอให้พี่ดิ
เยอะยาไว้นะ
ถ่ายไว้เฉยๆถ่ายไว้สักหนึ่ง
นั่งนอน นอน
นาทีครึ่ง ไม่ถ่ายแล้วนะ อ่ะพี่ชัยพูดด้วย
โอ้โอ้โอ้
สภาพเหรอ
ขาดเนาะขาดไม่ให้ลุงอ่ะหนู
เขาถ่ายที่ไหนวะเอาให้ละ
ขาด
เอาแปรงด้วย เฮ้ยนี่มันน้ำจัง
อะ
ถ่ายดีๆถ่ายเห็นชัดๆเอาพี่ชัยพูดด้วยเออลงคลิปไป
ไหนเห็นเมื่อวัน หนู จะจับออกให้ละ
โอเค เมื่อ ระวังเด้อมันกัด มันไม่พุ่นเรามันจะกัดนะ เอาพูดด้วยพี่ชัย วันนี้มาทำไม พี่สาว ทำเรา
อะไรน้ำเข้าจมูกนะหนู ไหว เข้าตาไหมหลับตา ไหน หลังมูไหมหลังมูไหม โอ้ดำไปปีเลย
เอาแป้งเลยพี่ชัย
อืมอย่าเจ็บไหมหรอ
ไม่เจ็บ พี่ชัยดูมันด้วย
อืม
1 นาทีครึ่งอะ เลยแล้วอ่ะเอามา